Honey, did you see my glasses? Yeah, did you see it? เห็นแว่นตาของฉันไหมพี่ทอมเห็นแว่นตาของนุชไหมนุชหาแว่นตาไม่เจอ จะอ่านหนังสือเนี่ย มันมองไม่เห็น เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นหรอ อ้าวเราจะอ่านหนังสือยังไงล่ะเนี่ย อ่านหนังสือยังไง หาแว่นตาไม่เจอ คุณเห็นแว่นตาของป้านุชไหมคะ แว่นตาของป้านุชอยู่ไหนเอ่ย จะอ่านหนังสือเนี่ย อ่านไม่ได้เลย เห็นแว่นกันไหมคะ วัยทอง อาการเริ่มหลงหลงลืมลืม เพราะอะไรมาฟังกันค่ะ วัยทอง วูบวูบวาบ วัยทองสิงร่างค่ะ ว้าว วันนี้เราก็นั่งกันอยู่ข้างในนะคะ ไม่ได้คุยเรื่องวัยทองเสียตั้งนาน วันนี้ คุณเคยเป็นไหม ช่วงวัยที่ พาร์ทของผู้หญิงนะคะ คือช่วงหนึ่งของชีวิตผู้หญิง เราจะมีอาการร้อนร้อนวูบวูบวับวาบหงุดหงิด งงงงซุ่มซ่าม เออเออคิดอะไรไม่ออก คุณไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> คุณไม่ได้อยู่ในโลกนี้คนเดียว นะคะ ก็ป้านุชค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องวัยทองที่ค้างเอาไว้ คลิปที่แล้วนะคะว่า ถามกับตัวเองก่อน เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ ที่เล่าให้ฟังว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่รู้สมองมันคิดอะไร แต่ความที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนแบบสมองแบบ ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะมาตลอดนะคะ ช่วงแรกๆยังไม่ถึง 40 45 มั้ง มารู้ก็ตอนเข้า 50 เนี่ย พอมาสังเกตเริ่มมีเวลากับตัวเองมากขึ้นไงเลยเริ่มมีโอกาสที่ได้สังเกตตัวเองว่า เราเริ่มไม่เป๊ะแล้วนะ เราเริ่มเออเออแล้วนะ เราเริ่มแบบงงงกับคำถามแล้วนะ ถามกับตัวเองนะคะ ไม่ใช่กับคนอื่นนะคะ ไม่ใช่กับลูกค้านะคะ กับตัวเองว่า บางที เปิดตู้เย็นอย่างเงี้ย อย่างเขาอาทิตย์แล้ว ไม่รู้สมองคิดอะไร เปิดตู้เย็น ตอนแรกว่าจะกินข้าว ใช่ไหมคะ จะกินข้าว ก็ถามที่รักนะคะ ก็บอกว่าขอกินเป็นพาสต้าได้ไหม บอกโอเค ไอ้ความที่เราก็แบบ ฟังข้อมูลมา แล้วเราก็หยิบหม้อข้าว เปิดตู้เย็น วางในตู้เย็น เราก็ยืนอึ้งอยู่สักพักหนึ่ง แล้วบอกทำไมมันจะต้องมาอยู่ในตู้เย็น <laughs> ที่ไหนได้ สมองเรามันเขาเรียกว่า fog เนี่ยนะ brain fog ก็คือแบบสมองแบบมีควัน มีความคิดเอออะไรประมาณนี้ คุณเคยเป็นไหม หรือคุณกำลังเป็นอยู่ มาฟังกันค่ะ เดี๋ยวป้านุชมาเล่าให้ฟังว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เราจะได้ปรับตัวเองนะคะ รวมทั้งป้านุชด้วยทุกวันนี้พยายาม ทำอะไรช้าๆ ทำจิตใจร่มๆ ร่มๆนะคะ ก็คือแบบ ไม่ต้องโกรธตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับคนรอบตัวด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ย สามีหรือแฟนหรือลูกเขาไม่เข้าใจนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะอธิบายกับเขาให้เขาเข้าใจเราไม่ได้นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณยังอยู่กับสามียังอยู่กับลูกยังอยู่กับคนในครอบครัวนะคะ บอกเขาไปตรงๆว่าตอนนี้แม่กำลังมีอาการแบบนี้ ขอความช่วยเหลือในการเห็นใจด้วย แต่ของป้านุชนี่ของนุชนี่อยู่กับ ที่รักพี่ทอม2คนนะคะ ลูกเต้าก็ไม่ได้มาอยู่ก็คงไม่ได้เป็นประเด็น แต่ก็คืออยากจะมาแบ่งปันเรื่องความรู้กัน เพราะว่านี่คือส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองและประสบการณ์ของตัวเองแบบล้วนๆเลยนะคะ ในช่วงวัย 53 ช่วงที่ ตอนยังไม่ได้จี้ ใช้ไฟจี้มดลูกนะคะ ให้มันบางลง ไม่ได้เอาออกนะคะ เพราะว่าเป็นรอบเดือนเยอะมาก เยอะจนรู้สึกว่า เราชีวิตเราไม่ได้แล้ว ก็ได้ปรึกษาแพทย์ แพทย์เขาก็เลยเห็นด้วยว่าโอเค งั้นลอง ขั้นพื้นฐานก่อนก็คือ จี้ไฟมดลูกก็คืออาจจะไม่ได้จี้ทุกจุดนะคะ อาจจะจี้เป็นจุด เพราะเราไม่รู้นี่ เรานอนสลบไปแล้ว หมอเขาก็จี้ตอนนี้ก็ยังเป็นตามอาการอยู่ แต่มันจะมีผลข้างเคียงนะคะ เพราะรู้สึกว่าพอเราไม่มีรอบเดือนอย่างเงี้ย คือมันมาเป็นเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ยังมาใช่ไหมคะ แต่บางทีถ้าวันไหนมันไม่มาเนี่ย เดือนไหนมันไม่มาเนี่ย มันจะมีอาการเหมือนคนจะเป็นรอบเดือน นี่เรื่องของผู้หญิงนะคะ แต่คุณผู้ชายก็ฟังได้นะคะ เผื่อจะได้ไปคุยกับภรรยา ถ้าเกิดเขาอารมณ์หงุดหงิดหรืออะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นอาการหนึ่งของ เข้าสู่วัยทอง ถ้าภาษาอังกฤษตอนนี้เขาเรียกว่า perimenopause ก็คือเรายังมีรอบเดือนอยู่ แต่ไม่ได้มีทุกเดือนนะคะ คือจะเป็นช่วงที่ไข่เริ่มฝ่อนะคะ ฝ่อลงมา แล้วก็อาจจะเป็นเลือดเป็นหยด หรือไม่มีเลย หรือนานๆจะมาสักแบบ3เดือนหนนึง อะไรประมาณนี้ อย่างปนุษนะคะ คือแบบเพิ่งจะมาเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว จะไปเที่ยว ไม่รู้เป็นไร ไปเที่ยวที่อะไร จะมีรอบเดือน แต่ก็มาแค่แบบได้นิด แล้วมันก็หายไป ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ไออาการที่เราจะต้องอยู่กับมันเนี่ย มันสิงอยู่กับเรานะคุณ <laughs> มันยังสิงกับเราก็คืออาการนอนไม่หลับ ร้อนวูบวาบ หูอื้อ หูคันเป็นบางครั้ง ใช่ไหมคะ สมองบางทีคิดอะไรไม่ออกทั้งๆที่แบบทำเป็นรูทีนตลอดนะคะ แล้วก็จะซุ่มซ่าม ตัวมนุษย์เดี๋ยวนี้เริ่มเขียวง่ายแล้วค่ะ คือเดินชนอะไรชนอะไร บางทีชนอะไร ฉันไปชนอะไรมา ฉันจำไม่ได้ อะไรประมาณนี้มันเป็นนะคุณ แล้วก็พูดจาแบบติดติดตะกักตะกัก อันนี้ก็เป็นนะก็ยังคิดว่าฉันจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ย ฉะนั้นก็ พยายามจะมาแยกแยะอาการของตัวเองนะคะว่า เราต้องทำยังไง และอย่างปนุษเนี่ยเป็นบุคคลที่ เรียนกับไอ้พวก โรคของผู้หญิงเนี่ยมานาน นานจนรู้สึกว่าเราลืมไป ก็เลยตอนนี้เลยได้โอกาสมาทบทวนความรู้นะคะ เพราะว่าปนุษเป็นคนที่ทำงานที่ใกล้กับผู้หญิงซะส่วนใหญ่ งานนวดหน้า นวดตัว แต่งหน้า โยคะนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ย มันจะมีกลุ่มที่คุยเรื่องละเอียดแบบนี้นะคะ รวมทั้งเรื่องของผู้หญิงวัยทอง มะเร็งในเต้านม มดลูก เลือดลม อะไรอย่างเงี้ย ป้านุชจะคุยกับลูกค้าสม่ำเสมอจนไปซื้อหนังสือ เล่มนี้นานมากนะคะ เล่มนี้ป้านุชนานมาก เขาเรียกว่า The Hormone Diet ความที่เราอยากรู้ว่าลูกค้าที่เขาเป็นประเด็นมีปัญหาเนี่ย ถ้าเราช่วยได้เราก็อยากจะช่วยเขาใช่ไหมคะ ก็เลยไปซื้อหนังสือแล้วก็เอามาอ่านเผื่อตัวเองด้วยในอนาคตตอนที่ซื้อหนังสือเล่มนี้นะ เล่มนี้น่าจะนานมากนะ ตั้งแต่เรียนโยคะมั้ง อย่างที่บอกว่าช่วงโยคะเนี่ยป้านุชจะ เจอกับเพื่อนสาว เพื่อนฝรั่งลูกค้า ที่เป็นต่างชาติที่เราคุยเรื่องฮอร์โมนเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยเพื่อนไม่ค่อยคุย จะคุยเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะคะ อย่างเล่มเนี้ย เล่มนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ซื้อมาจาก ที่เรียกว่า Is this me or my hormone? Is this me? นี่มันคือฉันหรือเป็นเพราะว่าฮอร์โมนของฉัน เล่มนี้จะเขียนไว้ตั้งแต่ปี 2013 เดือนเมษา ดูสิ นานมากเลยอะ นานมาก เพราะว่าช่วงนั้นจบโยคะ <coughs> โทษนะคะ จบโยคะช่วงปี 2010 2011 2012 เริ่มสอน ก็เลยเริ่มมีกลุ่มสาวๆ เยอะขึ้น อ่ะ มาคุยเรื่อง นะคะ ก็รู้สึกว่า โทษนะคะ อาการเนี้ย หลงหลงลืมลืมขี้ลืมสมองเบลอ แล้วก็สับสนง่ายเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของเอสโตรเจนเรา ในร่างกายของเอสโตรเจนเรา เป็นนะเวลาปนุษนี่พูดจากประสบการณ์นะคะ บางทีเรายืนล้างจานอยู่เงี้ย แล้วมันไม่ได้อย่างที่เรา จะทำ ก็คือแบบกดไอ้น้ำยาล้างจานปุ๊บปุ๊บสักพักนึงจะรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาเลย แล้วเราก็มานั่งถามว่าเฮ้ยฉันหงุดหงิดทำไมเนี่ย ฉันยืนล้างจานเฉยๆทำไมฉันต้องหงุดหงิด มันทั้งๆที่บางทีหงุดหงิดมันไม่มีเรื่องอะไรเลยนะคุณ มันอยู่ก็รู้สึก มันรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา ฉะนั้นนะคะอยู่กับจิต อยู่กับจิต ใจร่มๆ ตั้งสตินะคะ บอกตัวเองว่าไม่มีอะไร ใจเย็นๆ คิดดีๆ เดี๋ยวเจอหมอแล้วนะคะ ก็ให้หมอช่วยคุยอธิบายให้หมอฟังนะคะ ว่าต้องการฮอร์โมนเสริม เพราะรู้สึกว่า 1 ป้านุชนี่ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ เมื่อวานก็ไปออกมาแต่ปวดแขนมาเลย แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปออกอีกนะคะ เรื่องที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆสาววัยเดียวกันนะคะ การออกกำลังกายเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดคุณอายุมากขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เอสโตรเจนที่จะหายไปนะคะ กล้ามเนื้อของคุณก็จะหายไป นะช่วงนี้ป้านุชประมาณกล้ามเนื้อยังไม่หาย จะบวมซะมากกว่าก็คืออ้วนนะคะอ้วนอ้วนอ้วนจนรู้สึกว่ากางเกงยีนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงวันนี้ใส่กระโปรงอย่างเดียวเลยคือแบบ กางเกงก็เป็นกางเกงยางยืดรู้สึกแย่กับตัวเองนะคะเพราะว่าเป็นคนปกติเนี่ยเป็นคนที่ฟิตมาก ไปวิ่ง ไปออกกำลังกาย ไปมาราธอน ไปขึ้น CN Tower ด้วยเดิน คือชีวิตเรามันเปลี่ยนไปเลย เอางี้ดีกว่าตั้งแต่คุณเข้าอายุ 50 เนี่ย ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้ตัวเร็วขึ้นเนี่ย มันก็ดีกับตัวคุณนะคะ คุณจะได้มาปรับสภาพว่า อะไรที่เราจะต้องดูแลณวัยเลข 5 นะสุขภาพของเรา นะคะ แล้วก็ ไม่ต้องไปห่วงคนอื่นแล้ว ลูกเต้าเขาก็โตแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ที่เราจะต้องห่วงก็คือตัวเรานะคะ แล้วยิ่งถ้าคุณมีอารมณ์แบบ ปวนแปรเหรอปวนแปรแล้วก็หลงหลงลืมลืมอย่างนี้นะคะ อย่างที่ป้านุชบอกว่าพยายามอ่านหนังสือทุกวัน นะคะอ่านหนังสืออ่านหนังสือพิมพ์อ่านอะไรก็ได้ที่ฝึกสมองคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ว่าป้านุชมาทำช่องคือป้านุชจะได้มีโลกเพื่อนที่คุยนะคะมีการคุยมีการ express feeling แล้วก็ได้มานำเสนอข้อมูลดีๆกับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์หรือเตือนสติเพื่อนสาวที่บางคนลืมในข้อนี้ไปว่าเฮ้ยฉันจะต้องดูแลตัวเองแล้วนะคะ อันนี้ค่ะบอกว่ามี soy นะคะสารสกัดจากถั่วเหลืองเป็นไฟโตเอสโตรเจนที่มีการศึกษามากที่สุด มันจะช่วยลดอาการวูบวาบ hot flash soy ในข้อนี้ก็คือเม็ดถั่วเหลืองเนี่ยแหละค่ะ ถั่วเหลืองก็อาจจะน้ำเต้าหู้ถั่วเหลืองที่บ้านเราขาย แต่อย่าใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลขึ้นคุณอินซูลินนะคะ น้ำตาลอินซูลินมันก็พุ่งปี๊ด คุณก็จะไม่ลดอีกนะคะ ฉะนั้นเวลาเลือกกินอาหารอะไรพวกนี้คุณก็ต้องระวังด้วย soy sauce นี่ไม่ได้นะคะ soy sauce นี่โซเดียมสูงนะคะ ให้พวกถั่วเหลือง พวกเทมเป พวกเต้าหู้อะไรพวกนี้นะไปหากิน เพื่อเสริมสร้างเอสโตรเจนในร่างกายนะคะ แล้วก็บองฉอย ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่บองฉอยโทษนะคะ Red Clove นะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ Red Clove มันเป็นherb นะคะ ที่เวลาเราต้มไข่พะโล้นะคุณ เนี่ย เห็นไหม นะคะ ซื้อมาตั้งนานแล้ว ลืมจนได้นะคะ ก็ต้ม อันนี้ clove ชื่อภาษาไทยป้านุชไม่รู้ ก็ช่วยได้นะคะ ที่ก็บอกว่าเป็นสมุนไพร ช่วยลดอาการวูบวาบ ช่วยเรื่องไขมันในเลือดและกระดูก คุณ รีบไปหาซื้อนะคะ แล้วก็ตังกุย ตังกุยน่าจะแพง มันเป็นสมุนไพรจีน ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน มักใช้ร่วมสมุนไพรตัวอื่น ไม่เหมาะกับคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดละลายลิ่มเลือดก็คือ ถ้าเกิดคุณเลือดเนี่ย มันหนา มันข้น ต้องมันข้น thick ก็คือข้นนะคะ คุณจะต้องกินอะไร แอสไพริน แอสไพริน ภาษาอังกฤษเรียก แอสไพริน นะคะ เพื่อให้หลอดเลือดเรามันบางลง มันเจือจางถูกไหมคะ ฉะนั้นถ้าคุณ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ไปหาแพทย์เลย ไปหาแพทย์ผู้ชำนาญในเรื่องของฮอร์โมนในเพศผู้หญิงโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพของคุณณวันนี้ ตอนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรกับตัวเรา ถ้าคุณมีคำถามพวกนี้นะคะ คุณอยู่ในจุดของอันตราย และอันตรายในระยะยาวด้วย 1 เราอายุมากขึ้น 2 สุขภาพสมองเราเนี่ยจะค่อยๆฝ่อด้วยความจำนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิดคุณมาเข้ามาดูช่องของนุชหรือของป้านุชเนี่ยนะคะ ให้รีบปรับปรุง การดูแลชีวิตของตัวเอง ฮอร์โมนนี่เรื่องใหญ่ นะคะ การบำรุงสุขภาพนี่เรื่องใหญ่ การดูแลสุขภาพร่างกายนี้ที่เราเหลืออยู่ก็เรื่องใหญ่ ทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเรานะคะ อย่างที่บอกนะคะ เราอายุ 50 ขึ้นกันไปแล้วเนี่ย ชีวิตที่อยู่เหลือเนี่ย ชีวิตที่เหลืออยู่สิ ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย มันไม่ยาวแล้วนะคะ มันจะสั้นละ ป้านุชขออยู่แค่ 30 ปี ก็ 80 ถือว่า โอ้ย โชคดีแล้วค่ะ นะคะ ช่วงนี้ก็พยายามจะไม่ ทำอะไรที่รู้สึกว่าเรากลัว อย่างเช่นยกบาร์เบลอย่างเงี้ย ดัมเบลนะคะ บางทีป้านุชชอบยกดัมเบลขึ้นสูงเหนือหัว ถ้าบางทีมีอาการแบบมึนๆ ตึงๆ ป้านุชจะวางเลย เพราะรู้ว่าไปไม่รอด ถ้ารู้ว่ามีอาการอย่างนี้นะคะ ขอให้วาง แล้วไปออกกำลังกายอย่างอื่นดีกว่า ว่าจะกลับไปเล่นโยคะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้โอกาสสักที พยายามที่แบบ หาโอกาสให้ตัวเองก็นี่เหมือนกับ ทำไมเราเริ่มที่ไม่ทำสักทีก็มานั่งโทษตัวเองนะคะโอ้เราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ เราเพิ่งจัดบ้าน เราเพิ่งจัดระบบชีวิต เราเพิ่งจัดอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวพอเข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวเราก็ได้เวลา ฉะนั้นเนี่ยค่ะป้านุชเลยมานั่งทำ YouTube เพื่อจะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนสาวนะคะ เพื่อนสาวและคนที่อยู่รอบข้างกับคนที่วัยเดียวกันก็คือผู้สูงวัย นี่ไม่สูงนะคะ เขาเรียกวัยทองเฉยๆ premenopause ก็เนี่ยค่ะ อาการพวกนี้นะคะ คุณแก้ได้ คุณปรับได้นะคะ เพียงแค่ใส่ใจกับตัวคุณ นะคะ ขอบคุณมากเลยก็เลยอยากมาแบ่งปันนิดๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของ คุณจะแก้ปัญหาของวัยทองต้นๆได้ยังไง เพราะว่าโรคแบบนี้เรามันเลี่ยงกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่เพียงว่าเรา prevent ปกป้องได้ยังไงดีกว่านะคะ นอนให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบ5หมู่ ครบ5หมู่ในข้อนี้ก็คือแบบอาหารที่ดีต่อสุขภาพคุณจริงๆนะคะ เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อหมู อ่ะ ก็ยังกินได้นะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่อายุสูงวัยแล้วไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ ที่เคยได้ยินและที่รู้นะคะ จากลูกค้าบางคนบอก ฉันอายุเยอะแล้ว มันย่อยยาก ทำให้ท้องอืด ท้องผูก อะไรประมาณนี้นะ เขาถึงไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ แล้วกล้ามเนื้อเขาก็จะฝ่อลงนะคะ เพราะตอนนี้ป้านุชอยู่ในเรื่องของ study เกี่ยวกับพวก ครีเอทีน ก็คือเกี่ยวกับ acid ส่วนหนึ่งที่มีจากเนื้อสัตว์ แต่ป้านุชกินเป็นผงนะคะกำลังหาข้อมูลอยู่ว่า กินแล้วมันได้ผลจริงๆไหม ครีเอทีน อ่ะ ศัพท์เขาเรียก ครีเอทีน เพราะว่าป้านุชคนหนึ่งแหละ เป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย แล้วตอนนี้เรายังมีสมรรถภาพแล้วก็ความรู้สติสัมปชัญญะที่ยังดีอยู่ว่าเราจะรักษาอวตารเนี่ย ร่างกายเนี่ย ให้มันอยู่กับเราแข็งแรงได้ยังไง เพราะว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราเนี่ย มันก็จะเดินไปข้างหน้าอย่างดี อย่างมีสุขภาพ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีใครดูแลเราอย่างเงี้ย ในบั้นปลายชีวิตเนี่ย คุณก็ต้องดูแลตัวคุณเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ป้านุชยัง ตั้งใจอยู่ว่า โอเค เดี๋ยวปีนี้นะ ไม่เริ่มปีหน้า เอาปีนี้แหละ อะไรเริ่มได้เริ่มทำไปเลย ตอนนี้ก็เลยเริ่มมาปรับสมองกับความคิดใหม่ว่า โอเค ฉันต้องหาข้อมูล ว่าฉันจะไดเอทยังไง เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องรายละเอียดนะคุณ คุณต้องศึกษาด้วยตัวคุณเองด้วย เพราะว่าแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะคะ ป้านุชจะสอนในโยคะตลอดบางทีเห็นนักเรียนนอนอย่างเงี้ย แล้วก็แบบแอบไปมองเพื่อนข้างๆอะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมค่ะ everyone is different นะคะ เหมือนกันร่างกายคนเรา มันไม่เหมือนกัน แต่เราแบ่งปันความ คิดและความรู้ได้นะคะ โดยเฉพาะเพื่อนสาวบางคนที่ไม่อยากไปหาหมอ อายที่จะถามหมอ หรือไม่กล้าที่จะไปหาหมอ ก็เลยเข้ามาในโลกของ YouTube นะคะ เข้ามาในช่องของป้านุชหรือนุชนะคะ หรือคนอื่นก็แล้วแต่ก็ มาคุยกันค่ะ เพราะว่าเรื่อง วัยทอง menopause pre-menopause ที่เมืองนอกนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก ผู้หญิงที่เขามีชื่อเสียงหลายๆคนนะคะ ดาราเขาก็ออกมาพูดกันแบบไม่อายว่าเขา เป็นโรคนี้ เป็นโรควัยทอง ต้องรักษายังไง ต้องแก้อะไรยังไง ก็เดี๋ยวป้านุชก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนวัยทอง ก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตามกันว่าไอ้ครีเอทีนเนี่ยมันได้ผลกับกล้ามเนื้อจริงๆไหม เห็นไหมเนี่ย ไปเล่นดัมเบลมาเมื่อวาน ก็เดี๋ยวจะไปเล่นเพิ่มพรุ่งนี้ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็ nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่า อยากให้ทำเนื้อหาอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะไป downtown ไปหาอะไรสนุกสนุกทำ ชีวิตจะได้สดชื่นค่ะโนนะคะ บายค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ สาเหตุหลัก อาการหลัก ของคนที่หลงลืม นะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง สมองเบลอนะคะ หงุดหงิด ฮอร์โมนมีผลต่อการสื่อสารประสาทอารมณ์นะคะ ซุ่มซ่าม สมาธิลดลง กล้ามเนื้อ ข้อเปลี่ยนแปลง อะไรอย่างเงี้ย ง่ายๆเลยค่ะ โรควัยทองนี่มันน่ากลัวจริงๆนะคุณ ตั้งแต่ปนุษเข้ามาในช่วงวัย 50 เนี่ย มันจะมีจุกจิกที่รู้สึกว่า เราไม่ใช่ตัวเรานะคะ แล้วจะดูแลตัวเรากันยังไง ปนุษนี่ถือว่าโชคดี ปนุษได้นอนง่าย เพราะว่าได้ทานไอ้ supplement แมกนีเซียมนะคะ glycinate ช่วยได้เยอะเลยในเรื่องของการหลับนอนนะคะ เมลาโทนินก็คือออกไปเดินแดด เดี๋ยวก็จะออกไปเดินโดนแดดแล้วเนี่ย เพราะมันจะช่วยในเรื่องของการหลับนอน ออกกำลังกายให้เพียงพอนะคะ นอนให้พอพยายามนอนก่อน4 ทุ่ม ปนุษนี่4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งเนี่ย นอนละ สมัยก่อนตี 1ค่ะ เที่ยงคืนค่ะ ถ้ายิ่งแบบอยู่กับสาวๆก็เช้าค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ กินอาหารที่มีคุณภาพ อย่างเช่นปลาไข่ถั่วปลาไข่ถั่วพวกนี้เมืองไทยเราหากินง่ายอยู่แล้ว แต่ที่เมืองนอกเนี่ยอาจจะหากินยากนิดนึง ป้านุชก็บอกเดี๋ยวจะไปซื้อปลาซะหน่อยนะคะ แล้วก็ไข่เนี่ยกินทุกวัน ยังบอกลุงเลยเลี้ยงไก่กันไหม เราจะได้มีไข่กินกันแบบฟรีๆ แต่ก็เรื่องเยอะที่นี่อากาศมันหนาวก็เลี้ยงกันยากนะคะ ถั่วก็ใช่ว่ากินได้ทุกชนิดนะคะ ถั่วโดยเฉพาะถ้าเกิดคนมีแก๊สหรือท้องอืด พวกนี้นะคะ คุณก็ต้องไปศึกษาด้วย ป้านุชคนหนึ่งแหละที่เคยบ้ากินถั่วเยอะจนรู้สึกว่าทำให้ลำไส้เราอะแข็งลำไส้ด้วย ระบบขับถ่ายอยู่ยากนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของการทำ endoscopy นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนได้เคยไปทำหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ช่วงที่ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วมีอาการเลือดจาง มากนะคะ จนคุณหมอจะต้อง ให้วินิจฉัยโดยการเอากล้องเข้าไปส่อง นะคะ ก็รู้สึกกลัวเหมือนกันเพราะคุณหมอพูดคำว่าเธอเลือดตกในหรือเปล่า ก่อนที่มาเป็นวัยทองนะคะ ก่อนที่จะมาเจอแพทย์ที่ เชี่ยวชาญในเรื่องของฮอร์โมนโดยตรง โอ้ชีวิตป้านุ่นนี่ผ่านอะไรมาเยอะค่ะ นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คุณจะออกมากออกน้อย ขอให้ได้ออกนะคะ ออกไปเดินวันละชั่วโมง 2 ชั่วโมง นะคะ เมืองไทยอาจจะร้อนก็จริง แต่มันเพื่อสุขภาพนะ คุณก็อาจจะตื่นเช้าหน่อยก็ออกไปเดิน เดี๋ยวป้านุชก็จะออกไปเดินเหมือนกัน ฝึกสมาธิ ทำสมาธิหรือทำกิจกรรมให้ใจเย็นลงนะคะ แล้วก็ไปพบแพทย์หาอาการรบกวนชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือเราก็ต้องรู้ว่า อาการวันนี้เราเป็นอย่างนี้ให้จดไว้นะคะ เพราะป้านุชจำได้เวลาถ้าปรึกษาแพทย์หรืออาจารย์หรือแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับฮอร์โมน เขาจะถามว่าคุณมีอาการยังไง แล้วคุณทำยังไง คุณรู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ย ให้เขียนเป็นไดอารี่เลยนะคะ ประมาณนั้นเขีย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 นเป็นข้อมูล เพราะว่าคุณหมอหรือแพทย์ที่เราจะไปพบเนี่ย เขาจะได้หาหนทางช่วยเราได้ อย่าลืมนะคะ คนเราเนี่ยถ้าไม่มีคำถาม ถ้าคุณไม่ถามคุณก็จะไม่ได้คำตอบ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดชีวิตคุณตอนเนี้ย ถ้าเกิดคุณมีคำถามกับตัวเอง เฮ้ย ทำไมเราเป็นแบบนี้ ทำไมฉันอาการแบบนี้ ฉันจะทำยังไง ถามค่ะ ถามหมอ ถามแพทย์ประจำตัวนะคะ Family Doctor ถามกับตัวเองอ่ะ คุณจะไม่ได้คำตอบ ถ้าคุณไม่รู้จักศึกษา มนุษย์เคยถาม แล้วก็อายหมอ ก็เลยต้องไปซื้อหนังสือมาศึกษาเอง แต่บางทีหนังสือเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นประเด็นของเราทั้งหมด แต่มันก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรบ้าง ก็ได้หนังสือเนี่ยค่ะ ที่แบบช่วยเปิดโลกนะคะ แล้วก็จนรู้สึกว่า งั้นเดี๋ยวเราไปหาหมอที่เขาเรียนมาทางนี้โดยตรง ก็ได้ไปเจอหมอ Naturopath ที่เขาเรียกว่า Naturopath หรือ Homeopathic สองคนนี้ ก็ได้ประโยชน์นะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักถาม เราก็ไม่รู้ว่าไอ้คำตอบของเรา เราจะติดอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหน โอเคนะคะ ฉะนั้นคุณก็ต้องรักตัวเองให้เยอะๆ รักสุขภาพของเราให้ดีๆนะคะ เพราะว่า ชีวิตเดี๋ยวนี้ มันไม่มีใครอยากจะอยู่นานๆ ถูกไหม ป้านุชเนี่ยขอ 80 สบายแล้ว ไม่อยากเห็นตัวเองเหี่ยว ถูกไหมคะ นี่ยังไม่ได้มา นวดหน้าให้ดูเลยนะคะ เพราะห้องน้ำยังทำไม่เสร็จ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตามคลิปหน้า เพราะว่า อยากจะมาโชว์การใช้อุปกรณ์นวดหน้านะคะ เผื่อเพื่อนคนไหนที่แบบยังไม่ต้องไปหาแพทย์ศัลยกรรมนะคะ ก็ลองมา ดูแลรักษาหน้าของตัวเองแบบเบสิกที่บ้านกันก่อน เริ่มทำวันนี้ค่ะ โอเคนะคะ เจอกันค่ะ บาย
I will tell them what I'm feeling forever.